มาที่จังหวัดอำนาจเจริญกันครับพอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นการได้นำกล่าวปฏิญาณตนนะครับและกะแสดงนะครับร่วมแสดงเชิงสัญลักษณ์รวมพลังต่อต้านยาเสพติดและก็ได้ทำการ Kick Off นะครับเปิดปฏิบัติการตัดวงจรยาเสพติดอย่างเข้มข้นและเด็ดขาดทั้งแผ่นดินพร้อมกันทั่วประเทศฮะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นกะนำกล่าวปฏิญาณตนและแสดงเชิงสัญลักษณ์นะครับรวมพลังต่อต้านยาเสพติดเปิดแผนปฏิบัติการทำสงครามยาเสพติดนะครับโดยภายในงานเนี่ยก็มีหัวหน้าส่วนราชการและกะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่ของอำเภอพนาร่วมกิจกรรมนะครับตามนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยครับผู้ชมครับในฐานะภาคีเครือข่ายของหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศไทยทั้งการป้องกันปราบปรามรวมไปถึงการบำบัดฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะครับให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเด้
ค่ะ
เพื่อนำโตเข้าไปรับการบำบัดรักษาให้กลับมาเป็นคนดีต่อสังคมและกับประเทศชาติพร้อมทั้งครอบครัวของเพิ่นนะครับรวมไปถึงการดูแลเด็กน้อยเยาวชนให้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดโดยมีกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะครับแสดงพลังต่อต้านยาเสพติดว่าสิเป็นการปฏิญาณตนในน้องแตงรวมไปถึงการเดินรณรงค์นะครับพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์การว่ายาเสพติดนี่บ่ดีเด้
ค่ะ
ให้กับคนในพื้นที่และกับน้องๆเยาวชนได้รับรู้รับทราบกันนะครับและก็มีการจัดนิทรรศการพร้อมทั้งปล่อยแถวระดมกวาดล้างยาเสพติดภายใต้หามาตรการ นี่มีอีหยังแน่น้องแตง
ค่ะ5มาตรการนะคะก็ประกอบไปด้วย 1 คือมาตรการป้องกัน 2 มาตรการปราบปราม และก็3มาตรการบำบัดรักษา 4 มาตรการฟื้นฟูสภาพทางสังคม และ5ค่ะมาตรการประชาสัมพันธ์ และก็การสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะ ทางปปส.ก็ได้เผยมาตรการป้องกันปราบปรามและบำบัดฟื้นฟูว่าสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาล โดยเพิ่นมุ่งเน้น3พื้นที่ค่ะ
ครับ
ก็คือพื้นที่ผู้ติดยาเสพติด พื้นที่การค้ายาเสพติด พื้นที่ลักลอบการนำเข้ายาเสพติดนั่นเองค่ะ
และเพิ่นก็ได้ประกาศ3แนวทางทำทันทีนะครับได้แก่1แสวงหาผู้ป่วยยาเสพติดทั้งรายเก่าและรายใหม่โดยเฉพาะผู้ที่เคยผ่านการบำบัดรักษาฟื้นฟูแล้วกลับไปเสพใหม่นะฮะต้องนำเข้าสู่กระบวนการทันทีและต้องเชิญผู้ที่มีความเชี่ยวชาญบ่ว่าสิเป็นแพทย์และก็คุณครูนะครับร่วมกันบำบัดรักษาในศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมโดยสามารถขอความเมตตาจากคณะสงฆ์ในพื้นที่ครับน้องแตงครับโดยใช้วัดเนี่ยแหละฮะเป็นสถานที่บำบัดนะครับซึ่งสอดคล้องตามนะฮะบันทึกข้อตกลงความร่วมไม้ร่วมมือหรือ
ค่ะ
MOU นะครับที่กระทรวงมหาดไทยได้ลงนาม MOU นะครับขอความอนุเคราะห์กับคณะสงฆ์ในพื้นที่นั่นเองนะครับสำหรับข้อ2คือคณะทำงานลงพื้นที่ไปตรวจติดตามและให้กำลังใจ ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูและครอบครัวอย่างต่อเนื่องเลยเด้ สำหรับข้อ 3 นะครับ ก็คือการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความเข้าใจ สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนครับ ด้วยการบรรจุให้เป็นวาระการประชุมในทุกการประชุมในระดับจังหวัด อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อกระตุ้นครับ ให้ข้าราชการและบุคลากรภาครัฐนะฮะ ได้เข้ามาทำหน้าที่การเป็นผู้นำในการสร้างการตื่นรู้นะครับ และก็เห็นถึงการซ่อยเหลือคนในชุมชนนะครับ ให้สังคมไทยและก็ชุมชนของเพิ่นนี่ปลอดภัยจากยาเสพติดนำนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เป็นการรณรงค์นะครับ พร้อมทั้งการกล่าวปฏิญาณตนและการแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าบ่เอาแล้วเด้อยาเสพติดนั่นเองนะครับ เพิ่นก็ได้ปฏิบัติการ Kick Off ไปนะครับ ผู้ชมครับ